มากับที่เรื่องนี้หลายคนให้ความสนใจและจับตามองสำหรับคดี Forex ทรี ดี ค่ะ แชร์โกงโกงแชร์งานนี้บอกเลยว่าใบเตยสุธีวันเป็นหนึ่งในจำเลยของคดีนี้ค่ะ ภายหลังที่เจ้าตัวถูกควบคุมตัวในคดีร่วมกันฉ้อโกงแชร์ Forex ทรี ดี ในทัณฑสถานหญิงกลาง โดยในวันนี้ สิบนาฬิกาตรงค่ะ ที่ห้องพิจารณา แปดหนึ่งหนึ่ง ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลได้นัดไต่สวนคำร้องปล่อยตัวชั่วคราวของนักร้องสาวใบเตยสุธีวันจำเลยที่สามในคดีฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ค่ะ โดยก่อนหน้านี้ลุกน้องชายและนายอมรกุศลทนายความได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน ห้า ล้านบาท ขอปล่อยตัวนะคะชั่วคราวเป็นครั้งที่สามไปเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยขณะที่ลุกเปิดใจว่าครั้งนี้หวังมากกว่าทุกครั้ง แต่ก็ยอมรับว่าเหนื่อยส่วนจำนวนเงินในการยื่นประกันตัวจำนวนเท่าเดิมหลักทรัพย์ ห้า ล้านบาท พาสปอร์ตเล่มจริงของใบเตย และขอติดกำไล อี เอ็ม ซึ่งวันนี้ไม่ได้มีการยื่นเอกสารใดๆเพิ่มเติม พร้อมบอกด้วยว่าใบเตยยังมีความกังวล เพราะค่อนข้างหวังมาก แต่พยายามบอกพี่สาวให้เผื่อใจไว้บ้างโดยลุกยังเผยเพิ่มเติมว่าอยู่ดีๆน้องเวทมนต์ลูกสาวของใบเตยและดีเจแมนก็พูดว่าเดี๋ยววันนี้จะได้เจอหน้าคุณแม่แล้ว พออาถามหลานว่ารู้ได้อย่างไร น้องเวทมนต์ก็ตอบว่าพี่เลี้ยงบอก ซึ่งทางด้านลุกก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นน้า ยังไงก็ดูแลหลานได้ไม่ดีเท่ากับแม่ของเขาแน่นอน โดยล่าสุดวันนี้นะคะสิบเอ็ดนาฬิกาครึ่งนะคะศาลได้มีคำสั่งให้ประกันตัวและปล่อยตัวชั่วคราวโดยมีเงื่อนไข มีวงเงินหลักทรัพย์ประกันตัวเป็นจำนวนเงินสด ห้า ล้านบาท ติดกำไล อี เอ็ม และห้ามออกนอกประเทศ หลังได้ฟังคำสั่งศาลด้านใบเตยได้ปล่อยโฮ ยกมือไหว้ผู้พิพากษา พร้อมโผกอดลูกน้องชายด้วยความดีใจ หลังจากฟังคำตัดสินของศาล โดยในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ได้นำตัวใบเตยไปยังห้องของฝ่ายควบคุมผู้ต้องขังประจำศาลอาญา เพื่อรอนำตัวใบเตยกลับไปยังทัณฑสถานหญิงกลาง และรอปล่อยตัวในวันนี้ สรุปรวมใบเตยอยู่ในการควบคุมควบคุมตัวในทัณฑสถานหญิงกลางทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ วัน ทางด้านลูกน้องชายใบเตยพร้อมคุณพ่อได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตากับผู้สื่อข่าว หลังจากออกจากห้องพิจารณาเราไปฟังกันว่าอย่างไรเชิญค่ะ
วันนี้ก็ได้กลับบ้านได้กลับบ้านมาสู้คดีต่อ
การรายงานตัวนี้ก็ต้องทุกทุกๆเท่าไหร่อะคะ
เดือนกรกฎาคมปีหน้านะคะ
จะมีการรายงานตัว
แต่จะมีน่าจะศาลน่าจะมีการเรียก ทุกๆทุกๆสามสิบวันในการรายงานตัวค่ะ
อืม
ยังไม่ได้พูดอะไรกันเลยค่ะเพราะว่ามีคำสั่งก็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 ร้องไห้ดีใจกันแล้วก็แล้วเราผมก็ต้องมายื่นเอกสารต่อ
อืม จริงๆวันนี้เห็นว่าค่อนข้างเครียดเลยเหมือนกัน
เครียดมากค่ะวันนี้ลุ้นมากๆคือถ้ารอบนี้ไม่ได้ยื่นประกันตัวลูกก็ไม่รู้ว่าจะว่าจะสู้ยังไงแล้วอ่ะยังไงก็ตามเราต้องใช้ความจริงเราต้องใช้หลักฐานจริงๆเข้าสู้ แล้วแล้วผลออกมาวันนี้ก็ มันก็เป็นตามนั้นจริงๆครับเราก็ได้รับความยุติธรรมจากจากหลักฐานที่ทางพี่จิ้งกับพี่เฟิร์นช่วยกันทำมาตั้งแต่วันแรกค่ะ
ผม คิดถึงลูกสาวตลอด สงสาร พ่อเป็นลูกผู้หญิงแต่ก็มีหลานเป็นเหมือนที่น่ารัก สงสารมากมากเลยตอนที่ไปเยี่ยมลูก ที่เรือนจำ น้ำตาของพ่อหลั่งให้เพราะลูกสาวตลอด คิดถึงหามากวันนี้เป็นวันภูมิใจที่สุด ที่ได้ลูกได้ออกมาได้มาดูหลานนะฮะ
ในส่วนทางด้านทนายความเผยความตั้งใจในวันนี้ก่อนขึ้นศาลว่าจะพาใบเตยกลับบ้านให้ได้และตนทำได้แล้วส่วนเคสดีเจแมนตอบไม่ได้ว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนเพราะต้องเคารพดุลพินิจของศาลคาดว่าในวันนี้ประมาณทุ่มครึ่งใบเตยถึงจะได้รับการปล่อยตัวออกมานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปที่ศาลนะคะตัดสิน